แดงตะวันเดือดชนกับโนน้ำสามเซียน แดงตะวันเดือดชนกับโนน้ำสามเซียน ครับนี่คือแดงตะวันเดือดนะครับแดงตะวันเดือด เป็นดำในจอทีวีนะครับนี่คือ โนน้ำสามเซียนนะครับโนน้ำสามเซียนเรื่อยดำของนายชัด คลองล่า FC นะครับ กลุ่มนี้ชนกันเป็นลานครับดำกับแดงแดงกับดำ ก็มาแล้วว่าเล่าจะแทงได้ไหมครับก็ว่ามาจากลาวครับ แทงได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันใครแทงใคร ใครแทงใคร ใครแทงใครไอ้แดงแทงเลยไอ้ดำโดนแทง ไอ้ดำโดนแทงไอ้ดำก็แทงโตไอ้ดำโดนแทง นี่ ไอ้แดงแทงได้ก่อนแล้ว แทง นี่ไอ้ดำพาไป ไอ้แดงจุดแล้ว นี่ไอ้แดงวัด ไอ้แดงวัดเข้าไป ไอ้ดำลุ่นไป ลุ่นกลางลุ่นกลาง ระวังวัวแทงวัวตั้ง ไอ้แดงมันแทงไอ้ดำมันตั้ง ลูกมัดวันนี้ ลูกมัดวันนี้ไอ้แดงกันได้ไหม แลน แทงไม่อยู่ครับแทงไม่อยู่
เจ็บควายแดง
แโนน้ำสามเซียนเรื่อยดำนะครับโนน้ำสามเซียนเรื่อยดำ
เป็นการชนกันมันนะครับตัวหนึ่งแทงตัวหนึ่งทอ
จากคลองล่าเอฟซีกาเป็นฝ่ายชนะครับ
ควายชนะกาโคโนรามซ้ำเซียนด้วยหวยดำ กองในชัดบานคลองล่าเอฟซีนะครับกอดคอถอข้างมาเป็นควายชนะ